ไปเข้าเวรก็จะบ่นปะละ
อันปันเลี้ยงหมูกระทะนะครับนี่ได้เวลาละเอออันปันเลี้ยงหมูกระทะคนงาน
เออคนงานคนดิน
นี่คนงานอ้วนๆ
คนงานคนดิน
วันปันไม่โทรหาลุงยาสมนาลุงยา
มาบอกว่าบอกเสียยาที่เสียยาอดแล้ว
เออ
ใช่
โอ้โหนี่เอวากินแทนเอวากิน
โทรหาลุงยาดิ อืมเอวามากินแทน
โอ้ยเอวากินข้าวโพด
อืม
ใช่ครับ
ฮะใครอะ
ไม่ใช่เขาที่
เอาแล้วนั่งลุก
ดูดูพี่ไอ้หน่อย
แรกนอนนั่งพอไปถึงก็พอนั่งแรกนอนนั่งป๋อ
ไม่ใหญ่
ลุกมานั่ง
พี่ปันเลี้ยง
แต่ก็พออาบน้ำใช่ไหม
หมูกระทะคนงานนะครับนี่
พ่อหมดยังอ่ะ
พอหมดแล้วเอาไปเขาเลย
มา
จับมา
อืมโน่นโน่นพี่ทองพี่ทองนะครับเนี่ยพี่ทองนี่
ก็เนี่ยเรา
พี่ทองนี่อ่าพี่ทองอ่าอ่าอ่า
นี่ใครล่ะ
นี่สอปูนสอปูน
โอ้นี่ซอปูนโอ้ซอปูนเนี่ยรุ่นน้อง
นี่เสียเก่งนี่
อืมนี่ซอปูน
นะครับ นอนน้องไอ้น้องไอ้น้องไอ้ไม่สนใจใครแล้วครับนี่ปากแป้ง
เฮ้ย ไอ้กินอย่างเดียวเลย ถูสองนิ้วแล้วดิเอฟซี
เรียก FC กินด้วยที่ไอ้
ซีกันด้วยครับหมูเลย
ใครอยากกินก็มาเด้อ
นี่นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พายปันแว้นอีก
นี่ นี่บรรยากาศบรรยากาศ
ปันพรุ่งนี้นะ
ครอบครัวครอบครัว
แป๊บแป๊บ
ที่บ้านใครบ้านตัน
นู่นก็แอะแอะนะครับ แอะแอะ
ครับ
นี่นี่เดี๋ยว
ดูเลย
เอ่อแอะแอะเอ้ยนี่แอะแอะนะครับ
สองนิ้ว
FC ก็เริ่มมีแล้วนะครับ แอะแอะ
เออเออ
เอ่อพี่ทองก็ FC เยอะนะครับ
เดี๋ยวต้องทำแบบว่าถ่ายแบบอะไรนั้นมานะ
นี่
ให้เราชัดออกต่างแล้วที่ถ่ายคำอะถ่ายคำมาเจ็บตังค์อะ
นี่ พี่เอ่อน้องไอซ์น้องไอซ์ก็ FC เยอะนี่ส่วนพี่ปันพี่ปันกินอะไรนะเส้นมาม่านี่นะครับเอ่อวันนี้ก็ขนดินกันไปก็เกือบจะเสร็จละนี่
เอาเอาตังค์เอาตังค์
วันนี้ก็อันปันก็สั่งแล้วบอกว่า
หกคนกำลัง
เลี้ยงหมูกระทะ
หก
นะครับนี่
ห้าคนกำลังมาช่วย
กินผมไม่รู้ที่ว่าจะต้มแล้วลองมันกิน
เอา
บรรยากาศบรรยากาศ
นี่เราขอยายฟูนะ
อะไร
สบายสบาย
นี่
เย็นเย็นๆนะครับนี่ก็มานั่งกินหน้าบ้านของอันปันนะครับนี่ก็ก่อไปก็เก้าสิบเปอร์เซ็นแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออีกสิบเปอร์เซ็นก็
มึงเป็นอะไรของมึง
จะเรียบร้อย
อืม
งานก่อนะครับ
มันเป็นโควิดเปล่า
ก็เดี๋ยวก็จะไล่จัดเสียม
เสียงมันไม่ดี
ฉาบ กันต่อไป
เอาเทเก่งมาก
อืมเสียยา วันนี้เสียยาไปวิ่งข้าวนะครับ
ไปตั้งแต่เช้าแล้ว
เอ่อ เออ
เมื่อเช้านี้พาลูกมาเล่น
เออเออลุงยาไปตอนเช้า
ใช่
ไปวิ่งข้าวอ่าเดี๋ยวยามาไม่ทันนะครับ
พูดหน้าวัดนู่นโอ้ยหมาถึงหน้าวัดนู่นแล้วนะ
นั่นแหละ
หมาจีแดงนะจีแดงนะวัดอะ
อ๋อ
เจอตะไคร้แกกันอะ
บรรยากาศบรรยากาศ
อ๋อขี้เกียจไปสิ เออ
บรรยากาศบรรยากาศสองเตานะครับนี่
เฮ้ย แพงเนาะ ซื้อวัดอยู่ไหน